จังหวัดร้อยเอ็ด ขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยกำหนดตำบลพนมไพรในพื้นที่ 19 หมู่บ้าน เป็นตำบลเป้าหมายการดำเนินงาน ภายใต้กรอบการดำเนินงาน และประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ ด้านอาชีพ ด้านการบริหารจัดการทุนชุมชน ด้านการจัดการความเสี่ยง ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน และด้านการบริหารจัดการชุมชน โดยการนำข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บข้อมูลจปฐ กจช2ค และด้านอื่นๆ จากการสำรวจข้อมูลปัญหาเร่งด่วนที่มาจากหน่วยงานต่างๆ หลายภาคส่วน เช่น ข้อมูลชุมชน ข้อมูลเศรษฐกิจชุมชน ข้อมูลด้านสังคม โดยใช้เครื่องมือที่เหมาะสมมาวิเคราะห์ อาทิเช่น CIA SWOT Matrix TOMatrix การจัดเวทีประชาคม เพื่อให้ได้ประเด็นการพัฒนา โดยตำบลพนมไพรวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว พบว่าประเด็นสำคัญอันดับแรกในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้แก่ ด้านอาชีพ จำนวน 11 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 57.90 อันดับที่ 2 ด้านการบริหารจัดการทุนชุมชน จำนวน 5 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 26.32 อันดับที่ 3 มีจำนวน 3 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 5.26 ประกอบด้วย ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน และด้านการจัดการทุนชุมชน ในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว ทำให้ชุมชนได้วิเคราะห์ข้อมูล และทราบถึงปัญหาของชุมชน จากข้อมูลที่มีอยู่ โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างน้อยหนึ่งด้าน โดยการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม CIA ที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้น มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม จากการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม CIA โดยทีมขับเคลื่อนตำบล และภาคีเครือข่าย จึงเห็นถึงปัญหาและความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่จำเป็นเร่งด่วน และที่สำคัญที่สุด คือ ประเด็นการพัฒนาด้านอาชีพจำนวน 11 หมู่บ้าน จึงได้กำหนดแผนงาน โครงการ คัดเลือกกิจกรรม สนับสนุนประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านอาชีพ คือกิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ โดยบูรณาการความร่วมมือ สนับสนุนการจัดทำแผน One Plan เพื่อให้ได้มาซึ่งงบประมาณสนับสนุน เป็นการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต จากผลการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว ทำให้ทราบถึงปัญหาความต้องการเร่งด่วน ปัญหาที่สำคัญที่สุดของชุมชน นำไปสู่การกำหนดแผนงาน กิจกรรม เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ตรงจุด ตามความต้องการของชุมชน เกิดการพัฒนาต่อยอด และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนเป็นองค์ความรู้ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นตำบลที่สามารถพัฒนาอาชีพ สร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นคลังอาหาร ผลิตพืชปลอดภัย หล่อเลี้ยงคนพนมไพร สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เกิดความยั่งยืน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน